คนนี้เนี่ยจะไปทั้งรอ
เออ
คนนี้บอกเลยว่ามันฮามันฮาเอาจับมาหนึ่งตับลูก
ตลก อ๋อ
วีบอส แกไม่ดูจังหวะเลยอ่ะมันมันไม่ได้คนนี้หาแม่เตรียมตัวนะเดี๋ยวเตรียมตัวขำนะฮะเตรียมตัวนะจิบน้ำก่อนเดี๋ยวคอแห้งอ่าอ่าหนึ่งมุก เอาแบบฮาเลยเอามาแบบฮาเลย เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เอาดิ เล่นมุกดิ เล่นมุก
เดี๋ยว มึงให้เวลามันคิดสองชั่วโมงก่อนได้ไหม อะไรขึ้นอะไร
อ่า
รัก รัก โอ้ช้าว่ะพี
รักพีพี แล้วไม่รักหนูเหรอ
เมื่อกี้ยังขึ้นชื่อลำไยอยู่เลย
แล้วเมื่อกี้บอกรักลำไยทำไมตอนนี้รักพีพีแล้วล่ะ รักทุกคนหลายใจนะเราอ่ะ
เออ
หลายใจนะ
เออ
ผัวมาบอ
บัว
ฮะ ป้าละบอ
โอ
อุ้ยแต่เจอรุ่นนี้ก็ต้องป้าเท่านั้นล่ะ
้
บอกไว้ก่อน
เอา
มา
พร้อมไป
เสียเฮ็ดหยังก่อนเต้นเออ
พร้อมยัง เออเพื่อนถาเบิงอยู่
อ่า
ไหนครับเอา
ขอดนตรีแบบ แบบยั่วๆเลยนะคะอาจารย์นักดนตรี
เดี๋ยวคู่กรณีไปไหนวะเนี่ย
ฮะ
อ๋อ เนี่ยบทเห็นเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เตรียมตัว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 
มาแล้ว
เฮ้เฮ้จัดมา เฮ้ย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 
โชว์เฮ้ยเฮ้ย
เราต้องขยับจังหวะขึ้นมาอีก
ขยับจังหวะหน่อยฮะจังหวะนี้
ขยับจึงมา
หางเครื่องไม่ถนัด
จัดมา
เฮ้ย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 เอา โอ้เยี่ยมเบา ไป โอ้ย ยะ สัว โอ้ นับมือแห่งเป็นไล่ตางเนาะ
ร้อยหนึ่งยังไม่คุ้มใช่ไหม
อะอะไรทำอะไร โอ้ย มันถอดบ่ได้เด็กหน่อยมันหลาย
เออเอามาก่อนถอดแล้วได้บางหนึ่งเนี่ย
เด็กน้อยหลายถอดบ่ได้เดี๋ยวถอดบ่ได้
เอาเงิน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 กันเอาเงินกัน
จักบาท
เมื่อกี้เห็นแล้ว
ร้อย ร้อยหนึ่ง โอนโอนเอาได้แต่ว่าเด็กน้อยหลายถอดบ่ได้
เออ
จีอนาจาร
เออ
โอ้ตีโอ้ย เอาคันเอาคืนทั้งสี่บอกพ่อได้อยู่มาจากพันหนึ่งไหม
เอามามา เอามา
เขาไม่ได้เห็นแกเงินเด้
เอามาก่อนมา
เห็นแกได้ ขอบคุณนะคะที่รักอะไร
อีหยัง
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อีหยัง โอ้ย
มันร้อยเดียวมันไม่คุ้มแหม
เออ
เดี๋ยว เออมีอีกจัก มันหยังก่อน ผัวหายมือละร้อยจะไปยืมมาแต่ใส่อะยืมแขกบ่
ยืมมู
โอ้ยเย่อันนี้ ยืมแขกแล้วนี่ เอาพร้อมบ่
พร้อมนะ
หนึ่งสอง
เมียงเห็นแต่คนหมอย
โอ๊ย บ่มี
อ๋อบ๊อบบี้
หนึ่งสอง พ่อแล้ว เด็กหน่อยบ่ได้เด็กหน่อยอายุบ่ถึงสิบแปดปีหัวใจจะวาย
เด็กหน่อยหลาย เออ นี่สิบแปดสิบเก้านั่งอยู่เต็มนี่
บ่ได้ อีหลี เป็นบ่แม่
เบิ่งดูนี่ แม่นบ่ ซ้ำนี่ละเนาะ เบิ่งขี้โผกันบ่
แม่บอกว่ารุ่นนี้บ่ต้องละ
เอาน้องบอสด้วยเหรอ
อังบอสอืม
น้องบอส ต้องถามน้องเขาก่อน
เออน้องบอสนี่หนูต้องเก็บไว้เป็น signature ของวงนะเพราะว่าน้องบอสยังไม่เคยถอดที่ไหนมาก่อน
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนหนูต้องถ้าใครให้ราคาสูงหนูค่อยให้น้องถอดสักประมาณสองสามล้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบ่งให้น้องสักสองสามพันแล้วนอกนั้นเราเก็บไว้
ถูกต้อง เขาเป็นแน่หนาเด้
ก็เห็นแกเงินแต่ว่าเขา
เอาเพลงเพลงต่อไป
เอา โดนไงมาไล่คนก็ตามหาสางมันบ่พัง
จบในเพลงก่อนนะ
กันสางมันบ่ห่างยังจะทอได้น้องพี่ อยากห่วงชีวิต กับแม่ ฮัลโหล
โอ้ลองซะลองจบประเด็นละอะไร
ฮะ
นั่นเงินเล่าอยู่ได้เนี่ย